สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักค่ะผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามนะคะถ้าหากว่าให้ความปลอดภัยต่อชีวิตนี่มักจะได้รับความสนใจเป็นพิเศษค่ะวันนี้ก็จะพาไปชมเรื่องราวของแผ่นกันลื่นนะคะซึ่งคนไทยเราสามารถที่จะผลิตได้แล้วก็พัฒนาคุณภาพขึ้นไปเรื่อยๆจนมีตลาดเพิ่มขึ้นนะคะแม้กระทั่งตลาดต่างประเทศค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะก็พามาอยู่คุณสุเมธผู้แทนธุรกิจในการทำแผ่นกันลื่นเนี่ยนะคะที่เห็นอยู่ทั่วๆไปนี่จริงแล้วนี่เป็นอะไรนะคะวัสดุ
เป็นพลาสติกชนิดหนึ่งครับ
อ๋อ
ที่มีความยืดหยุ่นสูง
อ๋อค่ะลักษณะมันเหมือนคล้ายๆกับแผ่นกระเบื้องเลยนะคะ
ครับขนาดเท่ากับแผ่นกระเบื้องหนึ่งแผ่น
อัน เหรอคะ อ๋อเป็นมาตรฐานเลยป่ะคะอันนี้ขนาดประมาณนี้ประมาณ
ครับเป็นมาตรฐานครับ สิบสองนิ้วคูณสิบสองนิ้วครับ
อ๋อค่ะแล้วจริงๆเวลาเราซื้อไปเนี่ยเราสามารถจะประกอบเองได้
สามารถ ต่อต่อต่อเองได้นะฮะ
อืมค่ะ
ออกแบบเป็นเขี้ยวกับหัว
อ๋อเป็นเขี้ยวกับหัวไว้ให้แล้วว่าดีจังเลยเดี๋ยวเราไปชมธุรกิจนี้ค่ะ
ครับ
ธุรกิจผลิตแผ่นกันลื่นจะมีการเลือกใช้วัสดุและออกแบบที่แตกต่างกันออกไปนะคะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะคำนึงถึงวัตถุประสงค์ในการใช้งานละค่ะแล้วก็ยังมีในเรื่องของความสะดวกและความสวยงามเพราะนอกจากจะเป็นผลิตภัณฑ์ป้องกันการลื่นล้มแล้วก็ยังสามารถเป็นอุปกรณ์ตกแต่งสถานที่ได้ดีอีกด้วยค่ะ
อี วี เอ เป็นพลาสติกชนิดหนึ่งที่มีคุณสมบัติคงทนแข็งแรง ทนแดดทนฝน ไม่เปราะแตกง่าย การใช้งานของแผ่นพื้นกันลื่นกันล้มนี้ส่วนใหญ่จะใช้งานได้กับทุกสถานที่อาทิเช่นในครัวเรือน หน้าห้องน้ำ ภายในห้องน้ำ หน้าบ้าน ไว้บริเวณสโมสร ดักฝุ่นดักทราย สระว่ายน้ำ เป็นต้น
ในส่วนของการผลิตนะคะก็จะขึ้นอยู่กับการออกแบบแม่พิมพ์ค่ะเมื่อได้แม่พิมพ์ตามแบบที่ต้องการแล้วจึงฉีดพลาสติกโดยใช้ อี วี เอ จากนั้นก็จะนำแผ่นกันลื่นแต่ละแผ่นเนี่ยมาทดลองต่อเดือยประกบเป็นชิ้นขนาดใหญ่เพื่อทดสอบการใช้งานค่ะ โอ้โหคุณผู้ชมค่ะลองต่อกันดูก็ไม่ยากนะคะพูดถึงว่าเด็กๆนี่ก็ทำได้
ทำได้ครับ
นะคะหลากสีดีเหมือนกันกี่สีคะเนี่ย
มีทั้งหมดห้าสีครับ
ห้าสีใช่ไหมคะแล้วทำความสะอาดยากไหมคะ
ครับ ง่ายฮะ เพียงน้ำฉีดก็สิ่งสกปรกจะหลุดออกเองครับ
ง่าย ออกแล้วใช่ไหมคะจริงแล้วเนี่ยเราพัฒนาคุณภาพขึ้นมานี่ตอนนี้ตลาดต่างประเทศเป็นไงฮะ
ต่างประเทศที่เราส่งปัจจุบันนี้มีประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะส่งไปมาเลสิงคโปร์
โอ้ที่ไหนบ้างเอ่ย อื
ลอนดอน
มอือฮึ
นะฮะ แล้วก็มีอเมริกาก็มี
โอ้ก็ได้รับความสนใจ
ครับ ครับ
นะคะน่าภูมิใจเหมือนกันนะคะอยากได้ข้อมูลขอเข้ามาค่ะวันนี้คงต้องลาแค่นี้พบกันใหม่คราวหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ